สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวลัคนาเมษราศีเมษนะคะถ้าใครทราบลัคนาความหมายก็จะเหมือนให้ความชัดเจนมากกว่าราศีนะคะที่จริงแล้วในการอ่านดวงโหราศาสตร์นะคะ แต่ถ้าใครไม่ทราบก็ดูเป็นชาวราศีไปนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวง รายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะคะเป็นผังดาวที่อาจารย์วางไว้ นะคะเราก็มาเริ่มต้นดูกันเลยว่าเดือนสิงหาคมดวงชะตาของชาวลัคนาเมษราศีเมษจะเป็นอย่างไรณตอนนี้นะคะเราก็จะดูว่าดาวประจำตัวของชาว ลัคนาเมษราศีเมษก็คือดาวพระอังคารนะคะซึ่งพระอังคารน่ะกุมกับดาว พระราหูคู่ธาตุลมอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อพระอังคารอยู่บ้านของตัวเองก็จะทำให้ชาวลัคนาเมษราศีเมษมีความโดดเด่นมีความมั่นคงมีอำนาจมี ความสามารถในการทำงานการบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ดีนะคะแล้วก็ดาว พระ ราหูนะคะโยกกับพระ เกตนะคะเป็นแรงกระตุ้นในเรื่องของลาภลอยได้ด้วยนะคะเพราะว่าพระเกตอยู่เรือน ของพระราหูในภพความหมายคำว่าลาภะคือโชคลาภลาภลอยพระเกตเป็นสิ่งที่ปาฏิหาริย์ได้นะคะเป็นดวงแบบ ถ้าขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยนะคะพระเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งปาฏิหาริย์ ชาวลัคนาเมษราศีเมษอาจได้โชคลาภลอยฟุกๆในความหมายของพระเกต พระอังคารพระราหูที่เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหลังลัคนาในภพลาภะได้ด้วย นะคะถือว่าดีนะคะในเรื่องของลาภลอยและเรื่องของงานเสริมงานพิเศษนะความหมายคำว่าลาภะเนี่ยไม่ใช่ลาภลอยอย่างเดียวมันก็เป็น รายได้หรือ ผลประโยชน์จากเรื่องงานที่ชาวลัคนาเมษทำอาจไม่ได้ทำงานแค่งานเดียวอาจจะมีงานหลายๆอย่างทำอยู่ก็ได้นะคะถือว่าดีนะคะ แล้วก็นะคะเรามาดูอีกอันนึงที่คนพูดถึงกันมากที่สุด ชั่วโมงนี้ก็จะเป็นดาวพระมฤตยูเนี่ยค่ะที่อยู่ในเรือนการเงิน ของชาวลัคนาเมษราศีเมษอยู่นะคะ พระมฤตยูเนี่ยความหมายจริงๆอ่ะอาจารย์ว่าคนอาจจะเหมือนกับ หวั่นเกรงคำว่ามฤตยูมากจนเกินไปนะคะ ที่จริงความหมายดาวมฤตยูเนี่ยเขาจะมีความหมายในแง่ของ ปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็ได้นะคะเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องของนักวิทยาศาสตร์การ ค้นคว้าการประดิษฐ์อะไรพวกนี้หรืออีกความหมายหนึ่งเขาก็เป็นความหมายในแง่ของภัยอาเพศได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็มีความหมายอยู่ หลายอย่างแต่ก็ต้องดูจังหวะว่า ดาวพระมฤตยูเนี่ยเขาไปทับดาวอะไรในดวงเดิมน่ะ ถึงจะอ่านได้แบบ ลงรายละเอียดลึกไปอีกว่าเขาทับดาวอะไรในพื้นดวงเดิมหรือเล็งกับดาวอะไรนะคะแต่นี่เราอ่านดาวจรก็จะให้ความหมายเป็นไกด์ไลน์ได้ในระดับหนึ่ง แต่อาจารย์ไม่อยากให้ ท่านผู้ชมหรือชาวลัคนาเมษต้องวิตกมากว่ามฤตยูมาอยู่เรือนการเงินแล้วจะต้องเสียหายทางการเงิน <coughs> โน่นนี่นั่นเราไม่ได้เอาความหมายพระมฤตยูดวงเดียวดาวตัวเดียวที่มาเป็นเกณฑ์ตัดสินนะคะเรายังต้องดูมาตรฐานดาวอื่นๆในดวงว่า ให้คุณกับชาวลัคนาเมษไหมอย่างดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมษดาวพระอังคารก็ยังให้คุณอยู่อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นต่อให้พระมฤตยูมาอยู่ตรงนี้นะคะก็อาจจะไปกระตุ้นในเรื่องของ นะคะพระมฤตยูย้ายมาตั้งแต่วันที่ 7กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้น มาอยู่เรือนการเงินก็อาจจะให้ความหมายในแง่ของการหาเงินหารายได้ช่องทางนะคะกระดุมพระแปลว่าช่องทางการทำมาหากินนะคะในเรื่องของนโยบายความคิดเกิดไอเดียเกิดความคิดเชิงสร้างสรรค์ในเรื่องของ การหารายได้ที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วดาวประจำเรือนของราศีพฤษภที่มฤตยูมาอยู่ก็คือดาวพระศุกร์นะคะพระศุกร์ตอนนี้ก็โยกกับพระอังคารอยู่นะคะซึ่งเป็นคู่มิตรกันอยู่นะคะแล้วก็พระศุกร์ก็อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะอย่างเงี้ยก็ยังให้ความหมายเป็นคู่มิตรได้ตำแหน่งดี แล้วก็พระมฤตยูมาอยู่ในเรือนของพระศุกร์พระศุกร์มาอยู่ในเรือนของพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำ ในตำแหน่งสหชาติอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังส่งผลในเรื่องของการคอนแทคการดีลงานติดต่อในเรื่องของเงิน เรื่องของผลประโยชน์ ได้ดีด้วยหรือแม้กระทั่งถ้าจะพูดพระศุกร์ในเรื่องของความรักนะคะพระมฤตยูมาอยู่ตรงนี้ก็อาจจะมองในแง่ใครโสดอยู่อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แบบปาฏิหาริย์แบบไม่คาดคิดคาดฝันนะดาวมฤตยูมันอยู่ตรงนี้ใครที่โสดอาจจะเจอรักความรักที่ทางไกลก็ได้คนละจังหวัดหรือคนละประเทศเนี่ยก็เป็นไปได้เพราะมาอยู่เรือนของพระศุกร์พระศุกร์เราพูดในเรื่องของความรักและการเงินได้นั่นเองนะคะก็ต้องตามดาวเป็นแบบนั้นด้วยเพราะพระศุกร์มาอยู่เรือนของพระพุธพระพุธ อยู่เรือนของ พระอาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะดาวเขาจะถึงกันอยู่ทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังให้ความหมายในสิ่งดีเข้ามากับชาวลัคนาเมษราศีเมษในเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์ หรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักนะคะก็ยังเหมือนกับช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ดีนะคะเพราะว่าพระศุกร์เองก็มาจากเรือนปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญาก็แปลได้ในหลายๆความหมายนะคะมาอยู่เรือนของ เขาเรียกว่าอยู่เรือนของพระพุธพระพุธมาอยู่เรือนของพระอาทิตย์ในตำแหน่งบุตตะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการลงทุนการเริ่มต้นนะคะบุตตะการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นนะคะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในเรื่องของผลประโยชน์สำหรับชาวลัคนาเมษราศีเมษอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นมฤตยูไม่ได้ทำลายนะคะอย่าเพิ่ง มองเขาในแง่เสียหายจนเกินไปนะคะ ดีที่สุดเราก็คือต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามความหมายของมฤตยูให้เป็นประโยชน์สำหรับตัวชาวลัคนาเมษราศีเมษนั่นเองนะคะ เราจะมาดูดาวย้ายที่จะส่งผล ในเดือนสิงหาคมเนี่ยเริ่มมีดาวย้ายก็คือวันที่ 8 สิงหาคมนะคะวันที่ 8 สิงหาคมดาวพระศุกร์ค่ะ จะย้ายจาก ราศีเมถุนมาที่ ราศีกรกฎมาเจอกับพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นคู่สมพลกันนะคะ พระศุกร์นะคะ มาอยู่ที่เรือนกรกฎเนี่ยเป็นเรือนของดาวจันทร์นะก็เป็นคู่เขาเรียกว่าคู่ปิ๊งก็ได้แล้วก็มาเจอ พระอาทิตย์เนี่ยเป็น เขาเรียกว่า คู่สมพลกันก็ให้ความหมายดีนะคะให้ความหมายในดีในแง่ไหนที่พระศุกร์ เป็นดาวการเงินดาวความรักแล้วมาอยู่เรือนคำว่าพันธุของชาวลัคนาเมษ พันธุก็แปลว่าความมั่นคงแปลว่าบ้านทรัพย์สินที่ดินนะคะ ก็ให้ความหมายที่ดีในแง่ว่า ชาวลัคนาเมษบางท่านราศีเมษบางท่านนะคะอาจจะมีแผนที่จะขยับขยายในเรื่องของที่อยู่อาศัยซื้อบ้านซื้อคอนโดก็ได้ นะคะ เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นเป็นคู่สมพล แล้วพระอาทิตย์มาจากเรือนบุตตะนะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งมหาจักรเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างใหญ่โตพอสมควรนะคะในมาเจอกับ พระศุกร์กับพระอาทิตย์เจอกัน ก็ยิ่งโดดเด่นขึ้นมาในเรื่องของ ทรัพย์สินที่อยู่อาศัยนะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่หรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ขายออกไปก็ได้ด้วยเหมือนกันนะขายออกไปก็ซื้อชิ้นใหม่เข้ามาที่ใหญ่ขึ้นที่โออาหรูหรามากขึ้นความ ร่ำซำจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องบอกว่าให้ความหมายดีในแง่ของคำว่าราชาโชคและก็มหาจักรนะคะ มาเจอกันในตำแหน่งแบบนี้นะคะต้องบอกว่าให้คุณกับชาวลัคนาเมษราศีเมษมากมายเลยหรือแม้กระทั่งอาจจะแปลว่าคนรักนะคะในตำแหน่งของดาวพระศุกร์เนี่ยคือตำแหน่งคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนก็ได้ให้ความร่วมมือกับชาวลัคนาเมษราศีเมษมากขึ้นถ้าคนรักก็อาจจะแปลว่าบางท่านอาจจะได้ผลประโยชน์ได้ บ้านได้ที่ดินจากคนรักซื้อให้ก็ยังได้ด้วยนะคะให้ความมั่นคงแบบนี้เกิดขึ้นนะคะไม่ต้องไปมองแบบถึงขั้นเสียหายในเรื่องของพระเสาร์ที่เล็งอยู่นะคะ พระเสาร์เขาอยู่ตรงนี้มานานแล้วถ้าผลกระทบไม่ได้มีอะไรมาก นะคะเพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้มานานแล้วอาจารย์มองว่าถ้ามีเนี่ยหนึ่งนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยยังเป็นคู่ธาตุไฟกับพระเสาร์น่าจะเป็นพลังงานทำให้เกิดความสำเร็จได้มากขึ้นมากกว่านะคะก็ไม่ได้มองในเรื่องของ ความเสียหายนะคะ เพราะพระเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนกรรมะที่เป็นเกษตรเพราะนั้นจะตอบโจทย์ในเรื่องของหน้าที่การงาน ที่ยังมีความมั่นคงของชาวลัคนาเมษ ราศีเมษนะคะ วันที่ 9 นะคะ ดาวพระอังคารนะคะจะย้าย มาที่ราศี พฤษภค่ะ พระอังคารมาอยู่ตรงนี้นะคะ ได้ตำแหน่งอะไรเนี่ยมาตรฐานเขาได้ราชาโชคนะแต่อย่าลืมสิเขาก็ได้ตำแหน่งเป็นประด้วยนะคะเพราะจริงๆพระอังคารเขาครองสองเรือนก็คือ เรือนเมษกับเรือนพิจิกนะคะเรือนฝั่งตรงข้าม บ้านของตัวเองจะถือว่าอ่อนดาวพลังงานได้ความอ่อนแอลงแต่ก็ยังดีเขายังได้ มาตรฐานคำว่าราชาโชคมาช่วยไว้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเป็นดาวประจำตัวของชาว ลัคนาเมษราศีเมษมีการขับเคลื่อนมาที่ ดาว ตำแหน่งดาวการเงินนะคะกระดุมพระเพราะฉะนั้นก็น่าจะบอกในแง่ของความขยันมากขึ้น ความขยันเพราะว่าทำไมบอกมากขึ้นก็เพราะมาเจอมฤตยูนี่แหละค่ะ ปกติก็ขยันอยู่แล้วเนาะเมื่อกี้ก็เจอกับคู่ธาตุลมก็แอคทีฟอยู่แล้ว พอมาเจอกับมฤตยูก็อาจจะให้ความหมายที่เหวี่ยงมากกว่านั้นก็คือ ขยันมากขึ้นหรือกล้า มากขึ้นนะฮะ กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองไม่คิดว่าตัวเองจะทำอ่ะปกติเจอคู่ธาตุลมก็กล้าอยู่แล้วแต่พอมาเจอมฤตยูกล้ามากขึ้นด้วยกล้าในทำสิ่งที่ตัวเองไม่คิดว่าตัวเองจะกล้าทำแต่กล้าทำอาจารย์มองงั้นเลยในเรื่องของ การสร้างอะไรใหญ่ๆมหึมาการสร้างโปรเจกต์โครงการที่แบบ เป็นอภิมหาโปรเจกต์อย่างเงี้ยนะเพราะว่าอยู่เรือนการเงินน่ะก็ต้องเป็นสร้างอะไรที่มันใหญ่ๆบางท่านอาจจะทำ ธุรกิจแบบ อะไรอ่ะโครงสร้างใหญ่ๆมากๆอ่ะ นะคะ ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วแต่ว่ากำลังของแต่ละท่านเนาะว่าจะทำอะไรแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆในเรื่องการหาเงินหารายได้ที่ฉีกแนว นะคะฉีกแนวมากกว่าเดิมเพราะมาเจอพระมฤตยูแต่นั่นแหละค่ะก็ต้องระวังว่าพระอังคารกับมฤตยูเจอกันเนี่ยอาจารย์ก็ต้องเตือนในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุไว้บ้างนะคะ พอมีดาวปะทะกันแบบนี้สิ่งหนึ่งที่พระอังคารเนี่ย จะเกิดอะไรแบบ ไม่คาดคิดอะมาเจอมฤตยูถ้าแก้ดวงสำหรับชาว ลัคนาเมษราศีเมษในช่วงที่พระอังคารย้ายใน9สิงหาท่านอาจจะเสริมดวงหรือแก้ดวงของท่านเนาะ ด้วยการบริจาคเลือดบริจาคโลงศพไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ อันเนี้ยก็ จะช่วยได้เยอะเลยในเรื่องการลด กรรม ที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะก็จะผ่อน เขาเรียกว่าผ่อนหนักเป็นเบาไม่ได้รุนแรงอะไรประมาณนั้น นะคะก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะอาจารย์ต้องอ่านตามดาวก่อนว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคะหรือข้อดีนั่นแหละอันนึงก็คือท่านมีเกณฑ์จ่ายเงินออกในแง่ของการ ไปสร้างกำไรที่มากขึ้น พระอังคารยังโยกกับพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและอยู่เรือนของพระศุกร์นะคะต้องตามดาวด้วยอย่าพูดแค่ว่าพระอังคารกับมฤตยูนะคะ ก็ต้องพูดถึงเรื่องของเพราะว่าเป็นบ้านของพระศุกร์พระอังคารมาอยู่พระศุกร์เป็นบ้านที่เป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะเป็นคู่มิตรกันเขาก็ต้องแบบเหมือนกับช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะพระศุกร์ก็ยังได้ตำแหน่งราชาโชคพระอังคารก็ราชาโชคเมื่อดาวได้ตำแหน่งอยู่ ก็มีพลังที่จะเสริมและตำแหน่งเขาโยกกันให้ความหมายดีในเรื่องของทรัพย์สินพันธุ นะคะกระดุมผ้าพันธุอาจารย์ถึงมองว่าชาวลัคนาเมษราศีเมษท่านมีเกณฑ์จ่ายเงินในเรื่องของซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินที่ดินหรือการลงทุน พันธุแปลว่าธุรกิจกิจการได้ด้วยไม่ได้แค่บ้านที่ดินมันแปลว่าธุรกิจที่ท่านจะกำลังทำดาวพระอาทิตย์มาจากเรือนบุตตะคือการลงทุนมหาจักรลงทุนใหญ่ๆคู่สมพล เกิดความสำเร็จเล็งกับพระเสาร์คู่ธาตุไฟนะคะก็จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ดาว เนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยย้ายมาก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็ ในวันที่9เนี่ยยังมีดาวย้ายอีก ก็คือดาวพระเกตเนาะ ย้าย พระเกตย้ายมาที่ ราศีมังกรมาเจอกับพระเสาร์ นะคะก็ไม่ได้เป็นคู่ที่จะมาเป็นปฏิปักษ์นะคะที่จริงพระเสาร์ตอนนี้ก็พักองศาหรือ พระพฤหัสก็พักองศาอยู่นะคะ อาจารย์มองว่าก็ไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะไป ทำอะไรเสียหายนะก็มองว่าพระเกตมาอยู่ตรงนี้อาจจะกระตุ้นทำให้การงานของชาว ลัคนาเมษราศีเมษเนี่ยอยู่ในเรือนเกณฑ์นะเรือนเกณฑ์ ก็ทำให้การงานเนี่ยนั่นแหละเกิดสิ่งปาฏิหาริย์เนี่ย พระเกตกระตุ้นอีกอ่ะ นะคะมหาจักรราชาโชคอ่ะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆอ่ะช่วงนี้นะคะ มฤตยูอาจจะส่งเสริมเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวลัคนาเมษราศีเมษไปสู่เกณฑ์ที่ยิ่งใหญ่ เกณฑ์ที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของทรัพย์สินรายได้ก้อนใหญ่ๆนะคะจ่ายออกแต่มีผลประโยชน์ผลกำไรตอบแทนที่แบบว่ามหาศาลได้นะคะในความหมายคำว่าราชาโชคมหาจักร นะคะนี่ก็คือที่อาจารย์มองเห็นเป็นแบบนี้นะคะโอเคค่ะพอวันที่17นะคะ17สิงหา ดาวพระอาทิตย์จะย้ายมาที่บ้านของตัวเองก็คือมาที่ราศีสิงห์มาเจอกับพระพุธที่อยู่ราศีสิงห์อันนี้เป็นคู่ประชาสัมพันธ์หรือคู่สติปัญญาคู่คิดได้สำหรับ พระอาทิตย์คือความเขาเรียกว่า ความยิ่งใหญ่ก็ได้นะพระอาทิตย์นะคะแล้วก็พระพุธเนี่ยคือสติปัญญาสมองนะคะคู่คิดคู่วิชาการก็ยังได้มองในเชิงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อพระอาทิตย์เข้าบ้านตัวเองเนี่ยในเรือนบุตตะ ชาวลัคนาเมษราศีเมษท่านได้ข่าวดีเรื่องบุตรหลานบริวารใครที่เขาเรียกว่า ไม่มีบุตรมีเกณฑ์ได้บุตรมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้นะใครมีบุตรอยู่แล้วบุตรท่านนั่นแหละจะนำข่าวดีในเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือในหน้าที่การงานของเขาเขาอาจจะได้ เรียนแล้วได้เกียรตินิยมหรือเขาทำงานแล้วได้ถูกโปรโมทตำแหน่งใหญ่ๆเกิดขึ้นนะคะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับบุตรหลานบริวารของ ชาวลัคนาเมษราศีเมษ หรือแม้กระทั่งอาจจะแปลว่าลูกน้องของท่านน่ะ อยู่ในโอวาทท่านดี ลูกน้องให้ความร่วมมือลูกน้องช่วยเหลือถ้าเรามีลูกน้องที่ดีการงานเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเหมือนกันนั่นก็คือความหมายที่พระอาทิตย์มาอยู่บ้านของตัวเองก็ให้ความหมายโดดเด่นนะเพราะฉะนั้น และยังไปกระตุ้นในเรื่องของการที่ อยากทำอะไรเพิ่มขึ้นมากขึ้นก็ได้ด้วยในเรือนคำว่าบุตตะ การลงทุนที่ ก็เหมือนที่บอกแหละค่ะว่าเมื่อพระอังคารมาอยู่เรือนกระดุมพระคือเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้เพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมจะเป็นเดือนที่ชาวลัคนาเมษราศีเมษมีการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะ หลายโปรเจกต์ นะคะแต่ก็เกิดความสำเร็จในเรื่องของเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ในวันที่ 20 นะคะ ดาวที่จะมีการย้ายก็คือดาวพระพุธนะคะ พระพุธ ย้ายไปที่ ราศีกันนะคะ เสิร์ชไปที่ราศีกันในเรือนของตัวเองแต่เป็นภพอริแต่ก็ไม่ต้อง ไปกังวลในความหมายคำว่าอริมากมายนะคะ ที่จริงแล้วอริมันไม่ได้แปลว่าปัญหาอุปสรรคหรือศัตรูอย่างเดียว อาจจะแปลว่านั่นแหละค่ะการลงทุนหรือการแก้ไขปัญหาการติดต่อก็ได้ด้วยในความหมายของดาวพระพุธที่มาจากเรือนสหชา สหชาอริก็แปลว่า ชาวลัคนาเมษราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะลงทุนเพิ่มขยับขยายโครงการเพิ่มอยู่นั่นแหละค่ะ คือทำแบบ ในเดือนนี้ทั้งเดือนอาจารย์มองเป็นเรื่องของไอเดียเยอะมาก เป็นเรื่องของความคิด ที่ท่านต้องการทำมากขึ้น วางแผนอนาคตตัวเองมากขึ้นเพื่อความสุขสบายคือชาวลัคนาเมษราศีเมษเป็นคนที่ชอบวางแผน ฉลาดนะในการที่คืออยู่เฉยๆไม่เป็นแน่นอนนะดาวพังคารนะท่านก็จะคิดโครงการโน่นนี่นั่น คิดว่า บั้นปลายชีวิตจะเป็นยังไงจะต้องมีความมั่นคงไม่มีความเสี่ยงกับการที่ตัวเอง แบบเกษียณไปแล้วจะลำบากคือชาวลัคนาเมษราศีเมษเป็นคนขยันและคิดการไกล นะเพราะฉะนั้นยิ่งมาดาวอยู่แบบนี้ท่านก็ยิ่งจะทำมากขึ้นมากขึ้น และการคิดการทำเนี่ยคนเราไม่ใช่แค่คิด แต่ชาวลัคนาเมษราศีเมษคือลงมือทำจริงๆและเกิดความสำเร็จนะสำเร็จที่ ค่อนข้างบอกว่ามากมายเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะที่มองพลังงานดาวเนี่ยส่งผลดีในเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่มีเกณฑ์ โชคลาภทุกอย่างเข้าถึงตัวชาวราศีเมษต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ปังมากๆเดือนหนึ่งเลยนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะก็ขอให้ชาว ลัคนาเมษราศีเมษและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังจงมีความสุข สำเร็จทุกด้านที่ปรารถนานะคะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ